ย้อนคำพูดมะปรางอลิสา อึ้งคำพูดหมอดูทักแรงแบบนี้หลังคบโอบนิธิ ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้สำหรับคู่ของมะปรางอลิสากับโอบโอบนิธิ ก่อนหน้านี้มะปรางได้เป็นแขกรับเชิญในรายการกระจกวิเศษของนักแสดงรุ่นพี่คนสนิทอย่างหญิงรัฐา ซึ่งในบางช่วงของรายการได้ถามเกี่ยวกับเรื่องความรัก ซึ่งหญิงอยู่ในทุกจังหวะของความรักคู่นี้ ซึ่งปรางได้เผยว่าความรักก็ดีเพิ่งทะเลาะกัน ทะเลาะกันคือเรื่องที่เรากลับบ้านดึก อันนี้เคลียร์กันไปแล้ว หลังๆไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้ ตอนนี้คบกันมา 7 ปีแล้ว คู่เราอาถรรพ์ทุกวันเลยอะเรายอมเป็นคนผิด อะไรที่ยอมได้ก็ยอม เราชอบแก้ปัญหา พยายามทำความเข้าใจคนอื่น บางเรื่องยอม บางเรื่องก็ไม่ยอม เรื่องที่ไม่ยอมคือเรื่องที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้ สุดท้ายรู้สึกว่าถ้าคนเรายังรักกันอยู่ ก็ไม่ปล่อยให้อีกคนเคว้งขนาดนั้น เขาจะคิดได้ในวันหนึ่ง แต่ถ้าเขายังมีมุมนี้ที่แบบกระตุกกลับมาคิดว่าเรายังอยากอยู่ด้วยกัน แต่เราจะง้อเขาก่อน เคยมีปีที่แล้วหมอดูทักว่าไม่ใช่คู่กัน แต่พอเราเริ่มโตขึ้นทุกอย่างอยู่ที่การกระทำ ตอนนั้นหมอดูทักตอนเราคบกันปีแรกเครียดจริง แต่เรื่องชีวิตครอบครัวก็เฉยๆยังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน เรื่องลูกก็อยากมีแต่กลัวนิดนึง